มาแล้วครับขบวน260นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 7:13 นาทีนะครับ ต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับ มาลุงบิ๊กทำขบวน259นะ คนนั่งนะครับ ฝั่งขวานะครับมาแล้วครับ ได้ GK มาเลยครับน่าจะไกลนะครับ เอ้ยวันนี้วันอาทิตย์นะครับครับลงเรียบร้อยนะครับสี่ฝั่ง
ทุกคนสวัสดี
เร่งเครื่องครับ GK สีเก่าครับ
เดี๋ยวดิ อย่าต้องพูดนะ
โอ้ยครับ GK ครับ โอ้ยสวยงามครับไปครับขอดูเลยโอ้โหเด็กๆนะครับ ไปเลยครับไปครับไปเลยกันทอมแล้วครับ อ้าว หาเปิดจะเป็นทุกทีนะครับบีบแต่กันเนี่ยไปครับ ตามด้วยขบวน725นะครับ มาต่อครับขบวน725นะครับ 8:05 นาทีนะครับ ต้นทางบางซื่อปลายทางกาญจนบุรีนะครับ ลงเลยครับสองฝั่งนะครับ ลงต้อมนะครับล่าช้านะครับไปชนกับรถกระบะมานะครับ ตรงหลังวิสุทธ์นะครับ ต้อมนะครับ
ตัดไว้ก่อน
ครับ อันต้อมนะครับ
4214
4214นะครับ โอ้ยเด้งๆนะเด้งๆเลยโอ้โหไปเสียงไฟฟ้ามาเลยครับ มาครับ ชนรถกระบะมาครับมาเข้าสถานี8 โมงเลยนะครับไปแล้วครับ ตามด้วยขบวน909แล้วครับ มาแล้วขบวน909ครับ ตอนนี้เป็นเวลา9:42 นาทีนะครับต้นทาง กรุงเทพหัวลำโพงมาทางน้ำตกนะครับ เครื่องการลงอีกครั้งหนึ่งนะครับครับ เอ้ยลงเรียบร้อยนะครับรถเสียรางนะครับมาครับ ไปดูคันนำนะครับ รถเสียราง คันนำ1122นะครับ โอ้โหคันท้าย1245นะครับบัตรเครื่องอู่ทองครับ โอ้ยเด้งๆครับครับ นะครับเราตามแล้วขบวน257นะครับ 10:30นะครับ มาครับขบวน257นะครับ 10:34 นาทีนะครับต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ โอ้ย แทบเฉียดหัวไปเลยนะครับ ผมก็บอกนะครับ257นะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ไอซ์กอมนะครับ4132ครับ โอ้ยอย่างไวเลยนะครับครับ257ครับต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับครับ ผ่านที่ดูทองนะครับยกขึ้นเรียบร้อยครับสี่ฝั่งนะครับครับ เดี๋ยวที่26ออกเที่ยงนะครับรถสินค้ายังไม่เข้านะครับสินค้าช้าหน่อยนะครับไปนะครับ มาครับ ขบวน258นะครับ 3:06 นาทีนะครับ ต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับ258นะครับมาครับ รอบบ่าย 2นะครับ เรียบร้อยนะครับ ครับ อันสตอมนะครับเปิดไฟหน้ามันจะไกลครับ มาครับ สตอมนะครับ4132ครับ นี่ผ่านเครื่องกั้นอู่ทองมาแล้วครับโอ้ย เดี๋ยวขึ้นเรียบร้อยนะครับสีฝั่งนะครับไปแล้วครับ ผ่านเครื่องกั้นอู่ทองไปแล้วครับขบวน28นะครับต้นทางน้ำตกปลายทางชลบุรีนะครับ ครับ มาครับขบวน259นะครับ 4:39 นาทีนะครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ ไปลงเรียบร้อยนะครับสีฝั่งนะครับ
บอกไว้ว่าติดเรียบร้อยผ่านได้เลยครับ
จีครับ GK นะครับ4017นะครับไปแล้วครับผ่านเครื่องกั้นอู่ทองมาครับ ต่อไปนะครับขบวน910นะครับ5 โมงนะครับ ไปครับ มาแล้วนะครับขบวน910นะครับ 4:57 นาทีนะครับ ต้นทางน้ำตกไปทางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ เฮ้ยเด้งๆนะฮะ เอ้ยลงเรียบร้อยนะครับสีฝั่งนะครับ บริสรางนะครับ ดูคนนำนะครับ1245นะครับ คันท้าย1122นะครับ คันท้ายดูทองมาครับ ครับรอบสุดท้ายของวันอาทิตย์นะครับไปนะครับพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับ วันนี้ก็ดูทองมานะครับ 7:13นะครับต้นทางน้ำตกปลายทางชลบุรีนะครับ คนนั่งนะครับ ทางขวานะครับ นั่น GK เลยนะ นี่วันนี้วันอาทิตย์นะครับ
GK ครับสีเดิมครับ4017ครับ เฮ้ย ไปเรียบร้อยครับ ครับเสียงก็ดับครับ ขบวน909นะครับ ครับก็เรียบร้อยครับ ดีเซลราง เรียบร้อยครับ ก็เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ การขึ้นครับเมื่อกี้ฝุ่น บานเลย